เอาละสายต่อไปครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสายจากพี่แอดของเรานะครับไม่แน่ใจว่าแอดในที่นี้เคยเล่ากับผมหรือเปล่าแต่วันนี้เขามากับเรื่องที่ให้ชื่อว่าญาติที่ไม่รู้จักนะครับเป็นเรื่องราวที่แอดเนี่ยบอกว่าเจอมาเฮ้ยผมเจอมาเองเลยครับพี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านญาติของผมเองในจังหวัดบุรีรัมย์ฮะผ่านมาประมาณสัก6เดือน6เดือนประมาณกลางปีที่แล้วเรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังสายนี้จากคุณแอดพร้อมๆกันครับสวัสดีครับคุณแอด
สวัสดีครับพี่ตั้ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Shock นะครับ
ครับผม
ตอนนี้รับฟังอยู่ที่ไหนครับเนี่ยคุณแอด
ตอนนี้อยู่ นครสวรรค์ครับผม
นครสวรรค์โอ้นะครับถิ่นนั้นเคยไปของกินอร่อยนะครับเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเมืองเขาเหมือนจะแบบ ถูกจะพูดว่าไงอ่ะ ผ่ากลางไหมด้านซ้ายก็จะเป็นโซนหนึ่งซ้ายก็จะเป็นโซนสถานศึกษาหน่อยมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยโซนด้านขวาเนี่ยเข้าไปก็จะเป็นเมืองมีแบบเป็นของกินมีห้างเลยโอ้เคยไปแล้วก็ ถูกใจนะฮะ สวยงามเหมือนกันเขามี วิวริมน้ำด้วยใช่ไหมนครสวรรค์เนี่ย
มีเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ผมอยู่วิวริมเขาครับผม
อุ๊ย ตรงไหนริมเขาตรงไหน
เขา ตัวอำเภออะไรนะ
อ้าว <laughs> ลืม
คีรีคีรีเนี่ยเดี๋ยวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พยุหะอำเภอพยุหะคีรีครับผม
อ๋อพยุหคีรีนะครับ
ผมพอดีมันร้อนครับวันนี้ผมก็เลยหอบเต็นท์ออกมานอนข้างภูเขาแล้วก็
เหรอ
ริมน้ำด้วยครับผม
โอ้ยนี่เป็นชาวแคมปิ้งเหรอครับเนี่ย
ออกมาทำงานนะครับมันร้อนในห้องก็ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
โอ้ยสุดยอดเย็นไหมตอนนี้เย็นไหมพยุหคีรี
ก็ เย็นๆหน่อยครับช่วงดึกๆมาเย็นหน่อยแต่ช่วงหัวค่ำนี่อบอ้าวมากเลย
ครับนะฮะยังไงดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยนะไปคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็อยู่คนเดียวครับมีหมาวิ่งมาด้วยตัวหนึ่ง
มีอะไรนะ
มีหมาวิ่งมาด้วยตัวหนึ่งครับวิ่งรอบเต็นท์อยู่
<laughs> ดูดีๆหมาหรือเปล่า
อ่าอย่าพึ่งสิครับเรื่องนี้ผมยังหลอนไม่หายเลยนะที่จะเล่าเนี่ยครับผม
<laughs> บิวก่อน นี่ไงกำลังจะเข้าเรื่องเลยมาถึงเรื่องหลอนๆแบบนี้เห็นบอกว่านี่ญาติที่ไม่รู้จักเนี่ยบรรยากาศช่างเข้ากันละเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงฮะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเล่าให้พวกเราฟังสักนิดสิครับ
ครับผมก็เริ่มเลยครับผม
อ่า
คือช่วงจังหวะนั้นนะครับผมยังอยู่ที่บ้านอยู่เพราะผมอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ พอผมอยู่ที่จังหวัดอุบลเนี่ยช่วงนั้นผมกะจะขึ้นมาทำงานนะครับ
อืม
ก็ แฟนผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าจะขึ้นไปทำงานเนี่ยแล้วแฟนก็อยากจะกลับบ้านด้วยนะครับ
อืม
ผมก็คิดว่า สัก 2-3 วันเนี่ยจะเข้าไปทำงานก็ ขับรถไปพักที่บ้านแม่ยายพ่อตาก่อนสักคืนนึง2 คืนนะครับ
ครับ
พาแฟนไป หาพ่อหาแม่เขานะ แต่วันที่ผมไปที่ผมเดินทางเนี่ยผมก็ไม่ได้โทรไปหาพ่อตาแม่ยายนะครับว่าผมจะเข้าไป
อืม
ก็คิดว่าเราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์กันนะครับ
ครับ
ก็ตามธรรมดาถ้าผมออกจากบ้านเนี่ย สักเที่ยงก็จะถึงประมาณ 5 โมงครึ่ง 5 โมงเศษๆนะครับ
อืม
ประมาณ 5 โมงเย็นเศษๆวันนั้นก็ขับรถกินลมชมวิวไปเรื่อยๆครับ ก็ไปถึงประมาณ 6 โมงเกือบ 6 โมงครับ ไปถึงบ้านพ่อตาแม่ยายเนี่ยก็เห็นพ่อตาแม่ยายนะครับกำลังจะออกไปข้างนอกนะครับผม ซึ่งพ่อตาแม่ยายเนี่ย ใส่ เสื้อผ้านะครับเป็นชุดสีดำนะครับ ผมก็เห็นก็เอะใจนะครับพ่อกับแม่จะไปไหนนะครับ พอไปถึงผมก็จอดรถก็ลงรถได้ก็ถาม พอพ่อตานะครับเห็นผมลงรถมาก็ยิ้มแฉ่งเลย เพราะว่า พ่อกำลังซ่อมรถอยู่รถซ่อมไม่ติดนะรถสตาร์ทไม่ติด
อืม
รถเสีย พ่อก็เลยบอกว่าพอดีเลยเองมาก็ไม่โทรบอกอะไรอย่างงี้แกก็บ่นเนาะ
อืม
แกบอกว่าใส่เสื้อผ้า เสื้อไอ้สีแดงแป๊ดเลยทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าใส่เสื้อคู่กัน เสื้อสีแดง พ่อก็เลยบอกว่าขึ้นบ้านแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เปลี่ยนเป็นชุดสีดำมีไหมเดี๋ยวพ่อจะพาไปงานขาวดำ
อืมอืม
ผมก็เลยไม่ได้ถามนะครับว่าเป็นงานใครอะไรยังไง
ครับ
ผมก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนส่วนแฟนเนี่ยก็คุยกับพ่อกับแม่เขานะครับ คุยเรื่องงานนี่แหละว่าจะเป็นงานใครอะไรยังไงนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกผมก็ไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรผมนะครับเพราะผมขับรถมาก็4 ชั่วโมงกว่าแล้วใช่ไหม
อืม
ผมก็เหนื่อยแล้วครับ ก็ยิ่งจะขับรถไปอีกเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอยู่คนละอำเภอนะครับ ก็แต่งตัวเปลี่ยนอะไรเสร็จก็ขึ้นรถขับต่อก็พ่อตาเป็นคนบอกทางนะครับ ถ้าจะขับเร็วก็ไม่ได้เพราะว่าพ่อตาแม่ยายไปด้วย เราก็ไม่รู้ทางใช่ไหมครับก็
ครับ
งมกันไปอ่ะนะครับ
อืม
คนรู้ทางเขาก็ไม่ให้ขับเร็วครับก็ค่อยๆไป ก็คุยกันไปเรื่อยนะครับว่าเป็นงานศพใคร ก็ได้รู้เรื่องว่าเป็นงานศพ ลุงนะครับแกเป็นศักดิ์มีศักดิ์เป็นลุงนะครับเป็น พี่ชายของพ่อตานี่แหละแต่เป็นญาติห่างๆกัน คือนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละแต่ ก็เป็นญาติกันเครือญาติกันแต่อยู่กันคนละอำเภอนะครับไม่ค่อยได้ติดต่อหากัน
อืม ครับ
ก็เป็นงานศพแต่ว่า งานเขาจัดมาแล้ว3 คืนแล้วแหละไอ้คืนที่3คืนนี้เป็นคืนที่3พ่อแกยังไม่ได้ไปคืนเลยนะครับ ตั้งแต่แกเสียชีวิตมาก็ยังไม่ได้ไปสักคืน ก็กะว่าจะไป ฟังพระสวดสักคืนนึงแล้วก็ ไปว่ากันว่าจะไปเผาหรือไม่ไปอะไรยังไงนะครับ
อืม
ก็ขับรถไปเรื่อยๆจนไปถึงบ้านงานครับผม พอเข้าไปถึงบ้านงานเนี่ย บ้านงาน ศพเขาจะตั้งไว้ที่บ้านเลยนะครับเขาไม่ได้ตั้งในวัด
ครับ
นะครับ ไปถึงบ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นคน ยังไงอ่ะคือ ญาติเขาเยอะครับเป็นคน
ครับ
มีฐานะหน่อยนะครับ
อืม
บ้านเขามีฐานะหน่อย คน เป็น หลายร้อยคนนะครับ แล้วก็รถนี่ก็จนจะไม่มีที่จอดนะครับ
อืมใหญ่มากงานเยอะมากงานคนเยอะ
ครับผมคนมาเยอะเลยนะครับ
อ๋อ
แต่ผมได้สิทธิพิเศษคือเขาโทรมานัดล่วงหน้าแล้วนะครับก็มีคนมาโบกเอารถเข้าไปจอดก็จะมี ลานดินนะครับตรง เยื้องๆกับบ้านงานนี่แหละ
อืม
มีลานดินอยู่ที่เขาถม เพื่อจะสร้างบ้านนี่แหละครับ มันก็จะมีรถของเจ้าภาพเนี่ยจอดอยู่ประมาณ 5-6 คันนะครับก็เป็นรถผมอีกคันหนึ่งที่ผมเข้าไปเสียบจอดนะครับ ผมเนี่ยจำได้เลยว่าผมเข้าไปแล้วก็เสียบจอดทางขวามือสุดนะครับคือหันหน้ารถออก นะครับแล้วก็หันท้ายรถเข้าไปในมันจะเป็นคล้ายๆกับ เขาปลูกหญ้าไว้ให้วัวครับ
อา
เป็นสวนหญ้าที่เขาปลูกไว้ให้วัว พอจอดรถเสร็จลงรถก็เดินเข้าไปในงานนะครับ พ่อตาก็บอกเนี่ยคนเนี้ย เป็นญาติเป็น มีศักดิ์เป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะผมก็เป็นเขยใช่ไหมครับผมก็ต้องไหว้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ ก็คนนี้เป็นอย่างนี้งี้ก็ไหว้ไปตลอดเลยก็ไหว้จนเหนื่อยครับ เดินไหว้เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ในงาน จนผมเหนื่อยแล้วครับคือ ก็คิดว่าญาติเขาจะหมดแล้วใช่ไหมผมก็
อืม
เดินออกมามานั่งตรงเต็นท์นะครับเต็นท์หน้างานเนาะ ก็ดื่มน้ำดื่มอะไรอยู่ แล้วพ่อตาแม่ยายกับแฟนเนี่ยก็ไม่รู้เดินหายไปไหนนะครับ น่าจะไปคุยกับญาติเขานั่นแหละผมก็ไม่ได้สนใจเนาะ แล้วผมก็นั่งนั่งอยู่เซ็งๆครับคือ ผมมอง ไปไหนมันก็ไม่มีคนที่เรารู้จักเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่า เรามาแบบ เราไปเขยใหม่อะครับเราไม่รู้เลยว่าเป็นใครเป็นใคร พอนั่งไปนั่งมามันเซ็งอะครับ ใครก็มองเราเนาะเดินมาก็มองไอ้นี่เป็นใครไอ้หนุ่มนี่เป็นใครก็น่าจะสงสัยอะครับ ก็นั่งไปนั่งมาก็เขินๆอายๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราไปดูดบุหรี่ดีกว่า
อืม
ไปนั่งดูดที่ท้ายรถน่าจะดีกว่านะครับ ก็เดินเดินออกไปนะครับก็ไม่ได้ไปพูดไปคุยอะไรกับใคร ก็เป็น เปิดท้ายรถแล้วก็นั่งดูดบุหรี่เขาเพิ่งจะจุดนะครับนั่งจุดบุหรี่แล้วก็กำลังดูดเลย ก็มีมือหนึ่งนะครับ เป็นมือ เย็นๆนะครับ มาจับมาแตะที่บ่าผมบ่าฝั่งซ้ายมือนะครับ
อืม
พอแตะผมก็สะดุ้งเลยนะสะดุ้งผมก็หันควับเลยหันซ้าย ก็เห็นตาลุงคนหนึ่งนะครับ เป็นลุงคนหนึ่งแกสูงประมาณ165ครับ ตัวดำเมี่ยมเลย ครับ แกใส่เสื้อนะครับเป็นเสื้อแขนยาวลายทหารเป็นเสื้อทหารเลยแหละนะครับ
อืม
ส่วนกางเกงเนี่ย เป็นกางเกงของ คนเฒ่าคนแก่เขาชอบใส่เป็นกางเกงหูรูดนะครับ
ครับ
เป็นกางเกงหูรูดที่เขาเป็น เชือกผูกอ่ะ
อืม
แล้วก็เขาจะใส่โม่งนะครับแต่ว่าไอ้โม่งที่เขาใส่เนี่ยเหมือนกับเขาสวมลงไปสุดแล้วก็พันขึ้นนะครับ
อืม
พอนึกภาพออกนะ
นึกออก
พันขึ้นมาไว้บนหัวครับ
ครับ
ก็เห็นหูเห็นอะไรหมดเห็นผมหมดแต่ว่าแกจะใส่สวมไว้นิดเดียวเองนะครับ แล้วหน้าแกเนี่ย แกเป็นคนอารมณ์ดีครับแกยิ้มแฉ่งมาเลยนะครับผมเนี่ยมองเห็นแกปุ๊บตกใจนะครับแต่ครั้งแรกตกใจแต่ มันก็อัดไออดกลั้นที่จะขำไม่ได้ครับเพราะว่าแกฟันหลอ
อ๋อครับ
อ๋อฟันหน้าแกครับฟันหน้าแกสองซี่หลอแกยิ้มเลยนะครับยิ้มแฉ่งฟันขาวเลยนะครับ แกก็ถามผมว่าเอ้ยไอ้หนุ่มมายังไงเนี่ยนะเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากที่มาจากไหนยังไงนะครับมากับใครอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็คุยกับแกนะคุยอยู่สักพักหนึ่ง แกก็ถามว่ามีไอ้บุหรี่ไหมลุงอยากดูดบุหรี่แกบอกนะ ผมไม่มีผมดูดยาเส้นผมก็มวนยาเส้นให้แกนะครับแกก็บอกดูดได้ไม่เป็นไรก็คุยกัน อยู่ประมาณสักพักหนึ่งนะครับน่าจะ10 กว่านาทีได้นะครับ คุยกันรู้เรื่องเลยคุยกันสนุกเฮฮาเลยนะครับ พอคำสุดท้ายของแกแกถามว่ามานั่งอยู่ คนเดียวอย่างเงี้ยไม่กลัวผีเหรอแกถาม
อืม
ผมก็ว่ามันมีแล้วเหรอลุงเนี่ย สมัยนี้มันไม่มีผีแล้วจะมี เขาก็จับไป อะไรไป
ถ่วงน้ำ
เขาเรียกอะไรไม่จับไปล้อมผ้าแล้วก็ให้คนมาดูเก็บตังค์ยังไม่ดีกว่าเลยอะไรประมาณนี้ครับ
อา ออกงานวัด
ผมก็พูด
อืม
ใช่ <laughs> ครับ
คุยแบบสนุกๆอะนะอืม
ผมก็พูด ใช่ครับผมก็คุยกับแก โอ้ตกใจหมด หมา <laughs> โทษทีครับ ครับก็พอคุยกัน สักพักหนึ่งนะครับแกก็บอกว่า กินข้าวกินปลาหรือยังนะครับ
ครับ
ผมก็บอกยังไม่ได้กินเลยลุงนะ แกก็บอกว่าเนี่ย สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวอีหนูจะมาเรียกไปกินข้าวก็ไปกินข้าวซะ ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วแกบอกอย่างนี้นะ
อา
เดี๋ยวลุงจะเดินไปดูญาติก่อนว่าเขามากันครบหรือยังอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ผมก็โอเคครับโอเคครับเพราะดูดบุหรี่ไปด้วยคุยไปด้วยผมหมดบุหรี่ไป2 มวนนะครับ คุยกับแกสนุกมากเลยแกชอบแกชวนคุยอะครับ พอแกพูดจบนะครับแกก็เหมือนกับแกเดินไปทางหน้ารถนะครับเดินไปทางบ้านงานผมก็ไม่ได้สนใจเนาะผมก็ดูดบุหรี่ต่อ เหมือนกับแกเดินไปได้ประมาณสัก 4-5 ก้าวนะครับยังไม่ถึงประมาณ5 วิเลย ก็มีมือตบที่บ่าผมอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ผมก็หันควับเลยก็คิดว่า อะไรอีกแล้วลุงนึกว่าจะเอาบุหรี่อีกนะครับ พอหันไปก็ไปเห็นแฟนผม แฟนบอกว่าไปกินข้าวได้แล้วเตรียมข้าวเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ผมก็เอ๊ะ ลุงแกบอกว่าจะมีคนมาเรียกไปกินข้าว
เป๊ะ
ที่บอกว่าอีหนูอีหนูก็เป็นแฟนเราเหรอ แล้วแกรู้ได้ไงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้พูดให้ใครฟังนะครับ ผมก็ งงๆอยู่ผมก็ทิ้งบุหรี่แล้วก็เดินตามแฟน ก็เดินเข้าไปกินข้าวนะครับไปนั่งกินข้าวในเต็นท์เนาะ เพราะว่า ตาม บ้านนอกอ่ะเขาจะให้กินข้าวตามเต็นท์ตามอะไรกันนะครับนอกบ้าน
อืม
นั่งกินข้าวรวมกันก็ คุยกันไปเรื่อยครับ จนถึงเวลากลับ พ่อตาบอกว่าเนี่ยเราจะกลับก่อนประมาณ 5 ทุ่มเนี่ยกลับไปถึงประมาณเที่ยงคืน
อืม
นะครับก็นอนกัน พรุ่งนี้เช้าก็เตรียมตัวมาแต่เช้าเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผานะครับ ก็โอเคตกลงกัน พ่อตาก็บอกว่าถ้าจะกลับก็ต้องไปไหว้ศพก่อน ต้องไปจุดธูปบอกก่อนว่าเราจะกลับแล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่อะไรประมาณนี้ เขาจะได้ไม่เป็นห่วงอย่างเงี้ยนะ ก็ พ่อตาก็เดินไปก่อนนะครับก็เดินเข้าไปในบ้านก็จะมีจุดธูปนี่แหละก็เปลี่ยนกันเข้าไปทีละคนนะครับเพราะว่า ตัวบ้านเขาเนี่ย ผมแอบมองดูแล้วทางหน้าต่างนะครับว่าเห็นมีแต่คนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นเลยที่นอนตามพื้นนะครับ
อืม
ตามพื้นบ้านเขานอนเฝ้าศพกันนะครับ ก็มีคนเฒ่าคนแก่ทั้งผู้ชายทั้งหญิงนะครับมีนั่งบ้าง นอนบ้างนะครับนั่งกินหมากกันนะครับคุยกัน ต่อพ่อตาเข้าไปแม่ยายเข้าไปแล้วก็แฟนผมเข้าไปเสร็จนะเป็นผมที่คิวสุดท้ายเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเหมือนกับยังไงขี้เกรงใจคนอยู่แล้วครับ
อืม
คือเห็นสายตาแล้วผมชอบหลบนะครับ
ครับ
สายตาคนแก่ผมก็หมอบเข้าไปครับ หมอบเหมือนกับคลานเข้าไปเลยนะครับ พอไปถึงหน้าศพนะครับผมก็ หยิบธูปขึ้นมาแล้วก็ หยิบไม้ขีดขึ้นมาจุดจุดเสร็จปุ๊บผมก็ ปักปักแล้วก็พนมมือกราบเลยนะผมไม่ได้พูดอะไรนะ พอกราบเสร็จผมก็เงยหน้าขึ้น พอเงยหน้าขึ้นปุ๊บเนี่ยตาเรามันอัตโนมัติเลยนะครับช็อตนั้น ตาเรามันต้องเหลือบไปที่รูปหน้าศพใช่ไหมครับ
อืม
ใครมันก็ต้องอยากรู้ว่ากูกราบศพใครอยู่ใช่ไหมครับ พอตาเหลือบไปเห็นแค่นั้นแหละครับผมอึ้งตะลึงจนค้างครับหงายหลังตึงเลยนะครับ คุณยายที่นั่งกินหมากอยู่ต้องมาช้อนหลังผมขึ้นมาแล้วก็ถามว่าเอ้ยหลานเป็นอะไรนะครับ
เออ
เพราะว่ารูปตะลุงคนนั้นนะครับยิ้มแฉ่งเลยไม่มีฟันนะครับฟันหน้าแกหล่อครับผม
อุ๊ย
ใส่เสื้อลายทหารยืนเท้าเอวครับผม แล้วก็มีหมวกโม่งนะครับแปะอยู่บนหัวแกด้วยนะครับ
เฮ้ย ใช่เลย
ใช่เลยครับใช่เลยกับที่เรานั่งคุยกันเมื่อ ทุ่มที่ผ่านมาเองนะครับ
โอ้โฮ ครับ
โอ้โหมีครั้งนั้นแหละครับผมค้างเลยค้างเพราะว่า มันติดตาที่ผมนั่งคุยกับแกเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับคนปกตินะครับ
เออ
เหมือนกับคนปกติหมดเลย
ครับ
เพียงแค่ผมนึกได้คือตอนที่ผมเห็นแกไอ้รูปแกครั้งแรกนะครับ ความรู้สึกที่แกจับบ่าไหล่ผมครั้งแรกนะครับ มันจะเย็นซ่าเข้ามาในกระดูกเลยนะครับความรู้สึกนั้นมันกลับคืนมาอีกครับผม
เย็น อืม
โอ้ยแกไม่ใช่คนรู้แล้วครับขนลุกทั้งตัวเลยทีนี้
ครับ
จนเนี่ยครับจนคนเฒ่าคนแก่ก็ไปหา เขาเรียกอะไรเป็น มาผูกข้อผูกแขนให้ครับ
อืมเรียกขวัญครับ
เรียกขวัญนะครับ ครับผมต้องเรียกขวัญกลางดึกเลยนะครับค่อยได้ ก็ไปนั่งปลอบกันจนเกือบเที่ยงคืนนะครับ ก็ได้ขับรถกลับ
อื้อฮือ
เพราะว่ามัน พ่อตาก็ไม่ไหวเพราะว่าเขาแก่แล้วนะครับสายตาไม่ค่อยดี
ครับ
ก็นั่นแหละครับจนถึงเช้า เช้าก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ พอกลับเข้ามาในงานเนี่ยผมก็พยายามนะครับพยายามที่จะมองหาลุงคนนั้นอีกนะครับเพราะว่าเป็นตอนกลางวันแล้วผมไม่กลัวแล้วนะครับ
อืม
เราพยายาม มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ ผมน่าจะทะลึ่งมากเลย มันมีเหมือนกับผมไปเอาน้ำนะครับใน เขาเรียกเป็นอะไรเป็น ลังน้ำแข็งอะครับ
ครับ
ลังน้ำแข็งแล้วก็เปิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็หยิบน้ำมาแก้วหนึ่งครับ
อืม
เป็นน้ำแก้วพลาสติกแล้วมันก็มีหลอดแถมให้ผมก็หยิบหลอดขึ้นมาแต่หลอดมันร่วงอะครับ ร่วงไปทั้งห่อเลยนะครับผมก็เลยก้มหยิบหลอด
อ๋อ หยิบ
พอก้มหยิบมันก็เหมือนกับมองลอดหว่างขาใช่ไหมครับ
อา
พอมองลอดหว่างขานี่ก็เห็นแวบอยู่แวบหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแกหรือเปล่านะครับเห็นอยู่แวบหนึ่ง อยู่บนเขาเรียกอะไรตรง เหมือนกับบันไดขึ้นเมรุนะครับหน้าบันไดขึ้นเมรุนะครับ
อ๋อๆครับ
แวบเดียวนะครับเป็นเหมือนกับด้านหลังของแกเดินเดินขึ้นเมรุนะครับ
อุ๊ย
ครับก็
เออ
ผมก็เงยหน้าขึ้นผมก็ พุกขึ้นมาดูนะครับก็ไม่มีใครนะครับไม่มีใครเดินอยู่บนเมรุเลย
เออ
เพราะว่าช่วงนั้น ไม่ช่วงเหมือนกับพระจะสวดแล้วครับ
อืม
ช่วงเกือบบ่าย 3แล้วครับ
ครับ
พระจะสวดแล้วไม่มีใครเดินขึ้นเมรุแน่นอนนะครับผมก็มันใช่เหรอผมก็มองดูอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ไม่มีใครแล้วนะครับ มองดูรอบสองไม่มี
ครับ
ที่เขาบอกว่า ถ้ามีงานศพแล้วไปก้ม ลอดวางขามองดูเมรุก็จะเจออย่างงู้นเจออย่างนี้
อืม
ถ้าเจอแล้วถ้าวิ่งออกไม่พ้นประตูวัด ในภายในกี่วิกี่วิอะไรประมาณนี้จะเจออะไรเงี้ย
เหรอ
ผมไม่เจอนะครับผมไม่เจอนะ
โอ
ผ้ มลองดูแล้วผมไปก้มมองลอด หน้าเมรุผมก็มอง ไอ้ตรงหลังเมรุตรงที่เขาไปเอากระดูกออกผมก็มองนะครับผมก็ไปส่องยังไม่เจออะไร
อ๋อๆๆครับ
ครับ หรือว่ามันเป็นตอนกลางวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เคยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเนาะ
ครับ
ที่บอกว่าถ้าเกิดอยู่ในงานศพใช่ไหมครับในวัดเนาะถูกไหม
ครับผม
ต้องเฉพาะในวัดด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเผลอหรือตั้งใจมองลอดใต้หว่างขาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยแวบๆเห็นปุ๊บจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้แหละ
ใช่ครับ
ต้องยังไงนะครับ
ครับ ต้องวิ่งออกจากวัดเลยครับวิ่งออกไปให้วิ่งออกนอก ประตูวัดภายในไม่เกิน5 วิครับใครจะทำได้มันทำไม่ได้หรอกนะครับ
5 วินาที
เมนกับวัด ครับผม
โอ้โฮ
เหมือนกับเขาบอกว่าแค่อึดใจเดียวครับกั้นอึดใจเดียว5 วิ กั้นอึดใจเดียวคุณจะวิ่งได้เท่าไหร่ นะครับ
โอ๊ยไม่ทันหรอก5วินาทีเมรุอยู่เนี่ย
ครับ
ประตูทางเข้าวัดอยู่ตรงนู้นไกล
ใช่ครับ คือตรงไหนก็ได้ที่คุณออกนอกรั้ววัดได้ครับ
แล้วผู้ใหญ่เขาบอกยังไงครับบอกว่าถ้าเกิดวิ่งออกมาไม่ทันมันจะเป็นยังไง
ถ้าออกไม่ทันก็จะมีวิญญาณตามครับถ้ามีวิญญาณตามก็ต้องได้
เหรอ
ไปเรียกขวัญเรียกอะไรกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าก้มรอบบางขาเนี่ย จะเห็นทั้งเขาเรียกอะไรยมทูตนะครับที่จะมาพาไอ้วิญญาณไปครับ แต่ผมไม่เห็นนะครับผมอยากจะเห็นเหมือนกันนะครับ
โอ้น่า โอ้โฮน่ากลัวว่ะวิ่งให้ทัน5วินาทีอันนี้มันหนักยิ่งกว่าแบบ
ครับ ภายในอึดใจอะครับเขาบอกว่าแค่ภายในอึดใจเดียวอึดใจหนึ่งผมถ้าผมวิ่งไปด้วยแล้วอึดใจไปด้วยเนี่ยกั้นใจไปด้วยเนี่ย5
อืม
วิผมก็ น่าจะหลุดแล้วนะครับ
อืม นะครับอาๆเข้าเรื่องต่อหลังจากที่ มองเห็นแบบ <tsk> แวบๆพอเงยขึ้นมาอีกทีไม่เจอแล้วแล้วอย่างงั้นหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับ
ครับผม ไม่เจอแล้วก็ ส่องดูอีกรอบครับส่องดูอีกรอบหนึ่งให้มั่นใจ ครับว่ามันมีจริงหรือเปล่าผมก็ส่องลอดหว่างขาดูอยู่ก็ไม่มีพอไม่มีผมก็ เดินไปนั่งนะครับ นั่งก็พนมมือสวดกันอยู่นะครับก็ เหมือนกับพระสวดอยู่จน ไปวางดอกไม้จันทร์นะครับ
อืม
วางดอกไม้จันทร์เสร็จก็ เหมือนกับจะเสร็จแล้วนะครับก็จุดพลุจุดอะไรกันนะครับ จุดพลุจุดอะไรกันก็กลับ ถึงบ้านงานนะครับ
อืม
ก็โอเคแล้วก็มาเก็บของเก็บอะไรกันอยู่
ครับ
ก็จนจะกลับบ้านกันนะครับ
เออ
น่าจะประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็กล่าวว่าเอ๊ะ กลับไปพักผ่อนหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางแต่เช้าเพื่อจะไปทำงาน พอ5 โมงเย็นนะครับก็ ยังไม่ได้กลับอีกนะครับก็มีเรื่องอะไรก็มี อะไรก็จนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับ
อืม
ถึงได้ออกจากบ้านงาน พอขับรถออกจากบ้านงานเนี่ยผมลืมบอกไปว่าถ้าเข้าไปบ้านงานเนี่ยมันต้องขับรถผ่านหน้าวัดก่อน นะครับ ขับรถผ่านหน้าวัดไปแล้วก็ค่อยไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปซ้ายอีกทีนึงแล้วก็ซ้ายอีกทีนึงแล้วก็เข้าบ้านงานนะครับ
อา
พอออกมาผมก็ต้องขวา
ครับ
นะครับ ขวาแรกก่อน แล้วก็ไปขวาสองนะครับพอขวาที่สองเนี่ยก็จะไปเจอหน้าวัดนะครับ
อ๋อ
ไปเจอหน้าวัดปุ๊บนะครับพอขับผ่านหน้าวัดไป จะถึงมุมวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะมีเมรุนะครับเพราะว่าเมรุก็อยู่ฝั่งนู้น
อืม
พอจะหลุดเมรุเนี่ยครับ เหมือนกับในหางตาผมนะครับ แสงไฟที่รถมันส่องเข้าไปข้างๆเมรุนะครับ เหมือนผมเห็นใครก็ไม่รู้นะครับยืนโบกมือให้ครับ
โบก แบบบ๊ายบาย
ใช่ครับเป็นเหมือนกับ เป็นเงาๆอ่ะครับยืนโบกมือบนไอ้ เขาเรียกอะไรอะครับตรงที่เขา ยืนอยู่หน้าเมรุนะครับตรงข้างๆบันไดครับราวบันไดอะครับ
ครับ
ยืนโบกมืออยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรนะครับผมก็ไม่ได้จอดพอผมเห็นมันก็ เหมือนกับมันเห็นในหางตาครับเห็นแวบๆหนึ่งผมก็เหยียบส่งเลยนะครับ ก็กลับถึงบ้านปลอดภัยนะครับไม่
เออ
ได้มีอะไรเรื่องอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าแกมาดีอะครับ
นั่นน่ะสิแล้วก็กำลังคิดช็อตสุดท้าย
ครับ
เป็นใครล่ะถ้าสมมุติว่าเป็นคนปกติทั่วไปรถผ่านมาจะมายืนบ๊ายบายที่ไหนล่ะไม่มีหรอก
ปกติทั่วไปเนาะ มัน 2 ทุ่มจะ3 ทุ่มมันไม่มีใครเข้าไปยืนหน้าเมรุหรอกครับผมว่าเนาะ
ใช่ ตรงนั้นไม่มีใครอยาก
หรือว่าจะเป็นสัปเหร่
สับ
อไปพลิกศพเหรอหรือว่ายังไง
แล้วสัปเหร่อไม่ใช่สัปเหร่อถ้าสัปเหร่อไปทำธุระจริงๆแหละแล้วเขาพอทำเสร็จปุ๊บออกมาเห็นคนขับรถออกมาเฮ้ยไอ้หนุ่มขับรถโชคดีมันไม่ใช่หรอกเออ
ก็ไม่แน่ใจนะ แล้วจะโบกมือทำไมนะครับ
แล้วทีนี้
เห็นรถออกจากบ้านงาน
เออนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อ6เดือนที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วทีนี้ต้องถามนิดหนึ่งด้วยความเคารพนะครับคุณลุงแกจากไปแล้วแล้วแกเสียไปด้วยเพราะเหตุผลอะไรครับ
ครับผม ครับ
สาเหตุ
แกเป็นโรคมะเร็งอะครับ
อื
โรคมะเร็งตับแกชอบ
ม
ดื่มเหล้าครับคนบุรีรัมย์เนาะ
ดื่มเหล้าอืมคนเฒ่าคนแก่เนาะ
ครับผมดื่มเหล้าขาว
ครับ
ครับผม
แต่ฟังดูแล้วคุณลุงแกเป็นคนน่าจะแบบขี้เล่นเนาะอัธยาศัยดี
แกขี้เล่นครับแกผมลืมไปช็อตนึง ที่ผมช็อกไปอะครับ แกบอกว่ามีไอ้หนุ่มเจอด้วยเหรอเพราะผมเล่าให้ฟังนะครับผมเล่าให้คนเฒ่าคนแก่ฟัง
อืม อืม
เพราะว่าเนี่ยยายเนี่ยเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยก็โดนจี้เอวนะครับเพราะว่าแกเนี่ยเป็นเหมือนกับ
หือ
เป็นคู่กัดกันนะครับ คือพอเดินผ่านแกจะหยอกจะล้อกันทุกวันนะครับบางวันก็ไปจี้เอวตอนรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านอะไรประมาณนี้ครับ
<chuckles> เออๆๆ ครับ
แล้วก็มียายอีกคนนึงนะครับ
เออๆ
แกก็ เหมือนกับออกจากบ้านงานเดินออกจากบ้านงานเพื่อจะไปอาบน้ำแกนี่แหละนะครับเพราะว่าแกก็เหนียวตัวแกแกบอก
อืม ครับ
ก็พอมา กำลังจะอาบน้ำกำลังเดินเข้าไปไอ้ห้องน้ำอะครับเพราะว่าห้องน้ำมันอยู่นอกบ้านเนาะคนอีสาน แกบอกว่าแกเดินเข้าไปในห้องน้ำนะครับกำลังจะปิดประตูเลยนะ มีใครก็ไม่รู้มาดึงชายผ้าถุงนะครับ
โอ๊ย
จนผ้าถุงหลุดนะครับแกร้องโวยวายเลยนะครับแล้วแกก็ ดึงผ้าถุงขึ้นแล้วก็เปิดประตูออกมา แล้วก็ด่าแต่ไม่มีใครนะ
ลุง
แกก็รู้แค่ว่าอ๋อ ตายนี่มาหยอกนะครับแต่ผมไม่บอกชื่อเรา
หยอกแรงนะถ้ามาดึงผ้าถุงหลุดอะไรขนาดเนี้ยเออโอ๊ยตายแล้วแต่ก็
<laughs> ครับ หยอกกันทั้งหมู่บ้านนะใครเดินออกจากงานแกถ้าไม่จุดธูปบอกแกเนี่ยแกจะตามทุกคน
เออ ครับ แสดงว่าสรุปได้อย่างเดียวว่าสิ่งที่ พี่แอดเห็นเนี่ยคุณลุงเข้ามาต้อนรับงานศพของแกแหละครบ3วันด้วยอาจจะเพิ่งรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ทีนี้จังหวะที่พี่แอดอะอยู่กับคุณลุงณตอนนั้นน่ะที่อยู่กันท้ายรถคุยกันกระหนุงกระหนิง2คนเนี่ยผมถามนิดนึงว่า
ครับผม ใช่ครับ
จังหวะที่น่าจะนั่งกันใกล้แหละครับทั้งกลิ่นนะฮะการสูบบุหรี่ยาเส้นนะครับ
ครับ
จังหวะนั้นก็เห็นลุงกำลังสูบยาเส้นเหมือนปกติเลย
ปกติครับ ปกติเลยครับ
พ่นควันออกมาเหมือนเดิม
ครับ ครับแต่ว่ากลิ่น
กลิ่น
เรื่องกลิ่นเนี่ยผมว่าเป็นกลิ่นตัวของคนแก่ปกติเลยนะครับ
มีกลิ่นแบบ คนแก่จริงๆด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าก็เหมือนมาแบบในภาพแบบคนปกติทั่วไปเลยดูไม่ออกเลย
ครับดูไม่ออกครับ ก็คนนะครับเพราะว่ามาแตะหลังแตะไหล่ผมด้วย
เออ ครับแค่รู้สึกว่าเย็นวาบแต่อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
พี่แอดบอกว่าก่อนจะเดินมูฟออกจากกันเนี่ยคุณลุงแกบอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีหนูอ่ะก็หมายถึงผู้หญิงอะนะฮะเดินมาเรียกเราไปกินข้าวแล้วก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ครับผม ครับ
นี่มันก็เป็นเหมือนกับทฤษฎีที่พอจะสมทบได้ว่าอ้าวอย่างนี้ขออนุญาตนะผีหรือว่าวิญญาณก็เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างเงี้ยดิ
ก็ น่าจะใช่ครับ
โอ
โอ้ย้ขนลุก
นะฮะ
เริ่มขนลุกเลยครับ
มิน่าแล้วว่าคนทำไมถึงไปขอหวยขออะไรแต่ว่ามันก็อาจจะเคยได้ยินพี่ป๋องเขาพูดมาตอนที่ฟังนักเล่าเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าเกิดแบบมีวิญญาณหรือว่าผีไปบอกเรื่องตัวเลขอะไรที่มันโจ๋งครึ่มมากเกินไปอ่ะเส้นตรงกลางมันจะถูกเหมือนกับแบบ ความสัมพันธ์ของโลกกับโลกหลังความตายมันจะปั่นป่วนอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีกฎเหมือนไม่ให้บอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เชื่อว่า
ใช่ครับ
วิญญาณน่าจะนี่แหละอย่างที่พี่แอดบอกแหละเหมือนรู้ล่วงหน้าจริงๆเออว่ะ
เขาหูแก้วตาทิพย์นะครับ
เออนะครับนะโอ้ยตายละ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังดูแล้วแบบโอ้สนุกดีแล้วก็เชื่อว่าพี่แอดน่าจะเจอมาจริงๆนั่นแหละครับ แล้วก็เพิ่งจะผ่านมาได้สักประมาณ6เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะคงจะ จบครบหมดทุกอย่างรายละเอียดพี่แอ๊ดได้เล่าเอาไว้หมดแล้วฮะสนุกจริงๆแต่ว่า
ครับผมเรื่องนี้ผมไม่ได้เรียบเรียงเลยนะครับ
โอ้ยแต่เล่าดีมากพี่แอ๊ดเล่าแบบรู้เรื่องสนุก
ก็มันตามเรื่องจริงเลยครับตามที่เจอมาเลย
ก็นี่แหละคนเจอมาต้องอย่างนี้แต่ท้ายที่สุดถามนิดนึงฮะ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวมีไก่ขันด้วยเช้าแล้วเหรอครับ
ครับผม
<laughs> ข้างๆมีไก่ขันด้วยเหรอ
ไก่ป่าครับไก่ป่าบนภูเขาครับผม
อ๋อเป็นป่า แต่ยังไงก็ผมยังย้ำนะว่าดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยไปกางเต็นท์อยู่บนเขาพวกงูเขียวเขี้ยวขออะไรเงี้ย
สักพักหนึ่งครับ สักพักหนึ่งก็เดี๋ยวหอบเต็นท์ลงแล้วครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว
อ๋อ
ไปกลับเข้าห้องได้แล้วครับ
ได้ ยังไงก็เดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัยแล้วกันนะ ฮะ
ครับผม
แล้วก็ผมนึกได้อีกนิดเดียวนครสวรรค์ครั้งก่อนผมเคยคุยกับใครสักคนอยู่นครสวรรค์เขาบอกว่า
ผมนี่แหละครับ
เอาพี่แอดใช่ไหมไม่ผมเคยทักเขาบอกพี่ผมมีร้านเมื่อก่อนสมัยเด็กๆผมเคยไปกินหอยทอด
ตัดอ้อยใช่ไหมครับ อืม
นึกชื่อแล้วนึกชื่อได้ออกแล้วเจดิดหอยทอด
โอ้เจ๊ดิดหอยทอด
ยังอยู่ป่ะยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่เหรอโอ้
ครับผมเจ๊ดิดหอยทอด
ยเดี๋ยวมันน่าต้องไปกิน เกือบ20 ปีอ่ะใช้คำนี้เลยไปกินร้านแกอร่อยมากหอยทอดแบบกรอบๆแบบนุ่มๆก็มีเดี๋ยววันหน้าจะต้องไปเผื่อถ้ามีโอกาสบอกว่าโอ้เขาคงจำผมไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปหาเขาเองอ่ะแสดงว่ายังอยู่นะเจดิตนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับพี่แอดนะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ